เรามาดูบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนของจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ บรรยากาศวันจ่ายตามตลาดสดในตัวเมืองพิษณุโลกมีความคึกคักมากค่ะ ประชาชนทยอยออกมาซื้อของสดขนมแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้กันอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในวันจ่ายค่ะ ที่ต้องใช้ในเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ ที่ตลาดสดในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก มีประชาชนมาจับจ่ายซื้อของกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันจ่ายตามเทศกาลตรุษจีนค่ะ ที่ตลาดสด5แยกโคกมะตูมอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน มาเลือกซื้อของเพื่อเตรียมไปไหว้ในเทศกาลตรุษจีนค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็ต่างนำสินค้าอาหารสด ผลไม้ขนมเทียนขนมเข่งต่างๆ มาขายเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าปีนี้สินค้าหลายชนิดจะมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ทางร้านก็ยังขายในราคาเดิมค่ะ ทางด้านของนายเจริญอินคุ้มค่ะ เจ้าของร้านโตบริการก็ได้เล่าว่าปีนี้ ต้นทุนหมูเป็ดไก่และวัตถุดิบในการทำน้ำจิ้มเนี่ยต้นทุนมีการเพิ่มสูงขึ้น แต่ทางร้านก็ยังขายราคาเดิมเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะ ถึงจะได้กำไรน้อยลง แต่ก็อยากช่วยบริโภคลดค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็คิดว่าก็เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะก็คิดว่าถามว่า มันจะลดหย่อนไปไหมผมก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้ลดหย่อนนะเพราะว่าก็ยังเต็มอัตราศึกเหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่ผ่านมาอยู่นะ ไก่ไทยก็ประมาณ 2,000 ไก่เนื้อก็ประมาณ500หรือ600ตัว แต่เป็ดก็เตรียมไว้1,000ตัวตอนนี้ต้มไปแล้ว 50%
หมูล่ะจ๊ะ
หมูช่วงก็ประมาณ1,000กว่าชิ้นตอนนี้ก็เพิ่งต้มได้ประมาณ300กว่าชิ้น แต่ว่าราคาต้นทุนมันก็สูงขึ้นมาบ้างจากเคยซื้อสมมุตินะเคยซื้อ50ก็อาจจะเป็น55 58สมมุตินะ คือเราต้มให้เสร็จมีน้ำพะโล้ให้ถุงนึง แล้วก็มีน้ำจิ้มเป็นขวดทำสดๆใหม่ๆเลยครับเราไม่มีการมาทำค้างคืนอะไรไม่มีครับเราต้มวันต่อวัน
ขณะที่ร้านน้องโบเบ้ประตูน้ำ2ครับขายชุดกี่เผ้านะครับและชุดเจ้าสัว เสื้อยืดสีแดงรายใหญ่ใจกลางเมืองพิษณุโลกโดยมีทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและประชาชนทั่วไปหลั่งไหลนะครับเข้ามาซื้อชุดกี่เผ้านะครับไว้รอสวมใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงกันอย่างคึกคักเช่นเดียวกัน